ถ้าเป็นผู้ชายได้200,000ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงได้100,000
แม่แจ็คแฟนฉันโดนจวกกดผู้หญิง หลังเปย์หลานชายเยอะกว่าหลานสาว เพิ่งผ่านพ้นงานวิวาห์ไปอย่างชื่นมื่นเมื่อวานนี้สำหรับแจ็คแฟนฉันและใบหม่อนกิตติยา หลังประกาศข่าวดีตั้งครรภ์ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความชื่นมื่น นอกจากเป็นวันแต่งงานแล้ว ยังเป็นวันที่ได้เฉลยเพศลูกน้อยในครรภ์แม่เจ้าบ่าวถึงกับเปรยว่า หากเป็นผู้ชายทางเจ้าบ่าวจะให้คุณแม่200,000และหากเป็นผู้หญิงก็รับไป100,000สุดท้ายเฉลยได้หลานชายสมใจ แต่แล้วไม่วายเกิดดราม่าเมื่อชาวเน็ตเห็นคลิปวิดีโอที่แม่ของแจ็คพูดประโยคดังกล่าว ชาวเน็ตหลายคนไม่พอใจเป็นอย่างมาก มองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเพศหญิงทำไมเป็นผู้หญิงถึงได้เงินน้อยกว่า ลามไปถึงหาว่าย่าลำเอียงตั้งแต่หลานยังไม่คลอด ถ้าหลานเป็นผู้หญิงมาเห็นคลิปนี้จะต้องรู้สึกอย่างไร บางคนถึงขนาดบอกว่า ขอไม่ให้มีผู้หญิงคนไหนเกิดมาในครอบครัวนี้ แรงถึงขนาดที่ว่าจะเลี้ยงหลานชายให้ออกมาเหมือนลูกชายตัวเองไหม ไม่แปลกใจเลยทำไมแจ็คถึงเป็นชายแท้ แต่ก็มีคนมาเบรกบอกว่าอย่าเพิ่งดราม่าให้ไปฟังคลิปวิดีโอเต็มๆก่อนดีกว่า แม่แจ็คไม่ได้เหยียดผู้หญิงเลย เป็นการพนันเพศกันเล่นๆเท่านั้น อย่าว่าแม่สงสารเขา อย่างไรก็ตามค่ะดราม่าจุดนี้ค่ะ จุดชนวนให้หลายคนออกมาเล่าประสบการณ์ชีวิตการเกิดเป็นผู้หญิงที่ถูกกดต่ำกว่าผู้ชายในครอบครัวกันอย่างล้นหลาม ในปี 2024 นี้ไม่ควรมีเพศไหนที่ถูกกดขี่ หรือลดความสำคัญให้น้อยกว่ากัน เพราะทุกคนก็เป็นมนุษย์มีคุณค่าเท่าๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ